ถามอีกครับหมอพ่นบ่อยแค่ไหนวันหนึ่ง3เวลาเลยไหม หรือ3เวลาไม่พอพ่นติดต่อกัน10วัน20วัน30วัน
อันนี้ต้องบอกว่าการใช้งานเนี่ยขึ้นอยู่กับความซีเรียสหรือว่าความหนักหน่วงของปัญหา
อะไร ครับ
สมมุติว่านะครับถ้าเราเนี่ยเลี้ยงนกอยู่แล้วนกที่บ้านเราเกิดได้รับการตรวจวินิจฉัยพบว่าเป็นโรคไวรัสจะงอยปากขนละกันอันนี้ผมยกตัวอย่างนกนะ
อืม อ่า
เจอเป็นไวรัสจะงอยปากขนรับรองได้ว่าไวรัสจะถูกเฉดจากนกทุกวันปะ
ครับใช่แน่นอน
ทุกวันนกมันเพราะว่าเรา
แค่สะบัดขนแค่
ใช่เรารู้อยู่แล้วว่าเชื้อมันมาทางละอองทางสิ่งคัดหลั่งรวมถึงขน
ฟึดนิดเดียว ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าวันนี้เราพ่นยาฆ่าเชื้อไปเชื้อโรคมันคงไม่ตาย 100% หรอกถูกป่ะเพราะมันอาจจะมีไอ้ที่เป็นหลบๆซ่อนๆอยู่ตามซอกหลืบสมมติว่าเราพ่นกรงไปปุ๊บอาจจะตายสัก
อืม ใช่
50% 60% พรุ่งนี้นกมันสะบัดขนใหม่
ครับ ครับมาละ
มันก็มาอีกแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บอย่างเงี้ยพี่เงินว่าต้องใช้ทุกวันป่ะ
อืม ทุกวัน
ทุกวันสิครับ
นะครับทุกวันนะ
จะเช้าจะเย็นก็เอาที่สะดวกเลยเพราะว่าใช้บ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเพราะว่ามันก็จะช่วยยิ่งลดปริมาณเชื้อโรคสะสมได้ดี
อืมทุกวัน อ่า ครับ
ถ้าเราใช้ร่วมกับการรักษานกบางตัวที่รักษาอยู่ก็อาจจะมีการได้รับยา ต้านไวรัสบางตัวหรือว่าไอ้พวกอินเตอร์เฟอรอนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะช่วยลดปริมาณเชื้อในตัวร่างกายนกด้วยรวมถึงเชื้อโรคจากสิ่งแวดล้อมแทนที่มันจะติดกลับไปที่นก
ครับ ครับ
มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
ครับ
นึกออกไหมครับคอนเซ็ปต์ของมันก็คือการทำให้เชื้อปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมรวมถึงบนตัวนกอะลดลงลดลงลดลงภูมิคุ้มกันมันทำงานทันไง
อืม ครับเข้าใจฮะ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในคอนเซ็ปต์ที่เราสามารถเอาตัวนี้มาช่วยให้ประสิทธิภาพในการรักษาหรือว่าลดความรุนแรงของเชื้อทำได้ดียิ่งขึ้น
ครับเฮ้ยนกติดโรคขนมาติดไวรัสมีแผลมาผมพ่นเลยได้ไหมพ่นที่ตัวนกเลยไหมปุ๊บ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 ได้ไหม
อ่ะ ผมบอกเลยว่ามันปลอดภัยมากพอที่จะสามารถไป spray on หรือว่าพ่นอยู่บนตัวนกด้วยซ้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่นอ่ะเราอาจจะใช้แทนน้ำยาฆ่าเชื้ออาบน้ำด้วยซ้ำ
ครับ อืม
เนี่ยโหขนร่วงเป็นแบบว่า
อ่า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 
เต็มเลยเราก็พ่นมันก็จะช่วยลดปริมาณเชื้อโรคอ่ะที่อยู่บนตัว
เออ ฮะ ครับ ครับ
มันก็จะทำให้เวลานกไซขนเป็นไงฮะ
อืม
เชื้อโรคก็จะติดกลับไปได้ต่ำลงต่ำลงต่ำลงอันนี้มันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการที่จะทำให้นกหายไวขึ้น
ใช่ ต่ำลง ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นคอนเซปต์หนึ่ง ที่ปัจจุบันได้รับความนิยมแล้วก็มีการใช้กันรวมถึงความปลอดภัยระดับที่มันเกิดไอระเหยขึ้นมาเนี่ยสมมุติว่ามีคนไปใส่เครื่องอโรมา
ครับ อ่า
เคยเห็นว่า
อ่า
เราจะเห็นตามร้านนวดนวดบ่อยไหม
ฟุ้งเลยนะฟุ้งไม่บ่อยไม่บ่อยไม่บ่อยเออไม่เมื่อยครับไม่เมื่อยเออ
เอาไม่เมื่อยหลังอะฮะ แข็งแรงจัง
เออ
ก็คือเวลาเราไปนวดเนี่ยเราก็จะเห็นร้านที่มันปล่อยอโรมาควันอ่อนๆเนี่ยถ้าเราเอาไอ้น้ำยาตัวนี้ไปใส่มันก็จะถูกปล่อยออกมาเป็นน้ำยาควันระเหยในความเข้มข้นที่เรา
<laughs> ฮะ ฮะฮะ ครับ ครับ ครับ
ผสมเอาไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งหลายบ้านเนี่ยผมก็เคยแนะนำว่าโอ้ ไปเสียบเครื่องแล้วพ่นในห้องเลย
เออโรแมนติกนะหมอฟุ้งแบบโรแมนติกสร้างบรรยากาศนะเออเออนะ
ฆ่าเชื้อไปด้วยโรแมนติกด้วยไม่ใช่ ก็ทำให้ห้องที่เราเลี้ยงนกนั้นอ่ะก็จะถูก clean เพราะว่าบางส่วนอ่ะมันไม่สามารถแทรกซ้อนเข้าไปถึงได้นะเวลาเราทำความสะอาดถูกปะเพราะฉะนั้นความปลอดภัยของมันระดับที่ไม่ระคายเคืองต่อทางเดินหายใจนกด้วยซ้ำ
อืม ครับอ๋อ
แต่ว่าจะมีสัตว์ตัวหนึ่งเนี่ยซึ่งอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมละกันเพราะว่ามันมีสัตว์อยู่บางกลุ่มที่อาจจะมีความไวต่อ
ครับ
F10 ในการดมหอมระเหยและเกิดการแพ้ก็คือแมว
ครับ ครับแมว
ผมเคย ลมควันห้องแล้วมีแมวเข้าไปแล้วแมวมันหายใจลำบากเลยแต่อันนี้อาจจะเป็นรายตัวไม่ได้เป็นทุกตัวนะครับ
ครับ ฮะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอมันเจอแบบบางตัวเนี่ยก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่าถ้าบ้านไหนเลี้ยงแมวก็อาจจะระมัดระวังหน่อยว่าแมวอาจจะมี
ครับ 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 อืม
ความไวต่อการได้รับกลิ่นของ F10
ครับโอเคพ่นตัวนกได้นะครับลมยาได้ลม
ใช่
แบบเป็นไอระเหยได้มีอะไรอีกหมอที่แบบสามารถใช้ได้
ใช่ มีคนเอาไปใช้ทำความสะอาดแผลก็มีแต่อันเนี้ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเราจะนำ
ครับอืม
F10 ตัวนี้ไปใช้ในการทำความสะอาดแผลเนี่ยต้องบอกว่าเราเองก็ยังไม่ได้มีคำแนะนำที่ดีพอในการที่จะใช้ทดแทน การทำความสะอาดแผลในรูปแบบที่มีการใช้กันทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น
อืม
บางคนใช้แทนเบตาดีนใช่ไหมครับพ่นแผลข้อดีคือมันก็แน่นอนมันน้ำใสไม่มีสีไม่มีกลิ่นมากมันก็จะทำให้สัตว์ไม่รู้สึกเครียดแต่ว่าข้อเสียของมันอันที่ผมถือว่าเป็นข้อเสียแล้วกันก็คือข้อเสียของมันเนี่ยมันไม่มีความสามารถในการทำลายไบโอฟิล์มใครเคยเลี้ยงนกเนี่ยแล้วใส่น้ำทิ้งเอาไว้อะขี้เกียจเปลี่ยนถ้วยอะสัก 2 วันเนี่ย
ครับ อืม ใช่ อืม ใช่ อืม
เราจะรูดแล้วเราจะรู้สึกว่าทำไมลื่นๆ
มัน
ข้างในมันจะรู้สึกตามขอบแก้วอ่ะมันจะ
อืม ฮะ
มันๆลื่นๆถ้วยเนี่ยอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าไบโอฟิล์มที่แบคทีเรียมันสร้างเอาไว้ครับไอ
ครับ
F10 เนี่ยมันทำลายไบโอฟิล์มไม่ได้มันก็เลยมีผลิตภัณฑ์บางตัวที่ใช้ในการทำความสะอาดเพื่อกำจัดไบโอฟิล์มขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกวิธีการกำจัดไบโอฟิล์มอย่างง่ายก็คือใช้พวกซันไลต์ไงถูทำความสะอาดคือพูดง่ายคือล้างก่อน
อ่า ครับ อ่าล้างก่อน
ให้มันเรียบร้อยคืออย่างที่บอกไม่ใช่จะเอา
ครับ
F10 ไปใช้จุ่มมันก็ดูจะรวยเกินไปใช่ไหมเราก็ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็เอา
ครับ อืม ครับ
F10 ค่อยพ่นหลังจากที่มันแห้ง
ตัวเนี้ย ครับ ครับ
แล้วเราพ่นเสร็จใช่
เมือกมันออกเมือกมันออกก่อนเอาตัวนี้เข้าไปตามนะ
พ่นแล้วเราก็ตั้งทิ้งเอาไว้ wet to dry เขาแปลว่าเปียกไปแห้งทุกอย่างก็จะ
ครับ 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 โอเค
โอเคเลยอันนี้คือก็ต้องใช้ให้ถูกถ้าไปพ่นตอนเมือกเราก็คิดว่าโอ๊ยพ่นเลยเดี๋ยวมันจะฆ่าเชื้อ
โอเค ครับ อืมไม่ได้
ไม่เกิดประสิทธิผลมากนักอันนี้ไม่โอเคครับ
โอเค โอเค ถ้านกกินเข้าไปเนี่ยเป็นอะไรไหมเลียแบบไซส์ขนตัวเองติดเปียกอยู่เนี่ยฟึบเข้าไปเนี่ยเป็นอะไรไหม
สารทุกตัวเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าปริมาณความเป็นพิษของมันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณที่เราพ่นสเปรย์แล้วนกเลียหรือว่าลูดขนเข้าไปนิดนึงเนี่ย
อืม
บอกเลยว่ามีความปลอดภัยสูงมากที่ไม่ได้จะก่อให้เกิดความเสียหายอะไรเพราะว่าไอ้ที่จะเสียหายเนี่ยคือนกมากัดขวดแท้เลยเนี่ยไอ้ตัวซันเดเนี่ยเรียบร้อยผมว่าระคายเคืองปาก burn เลยเลยจะทำให้เกิดเสียชีวิตเลยก็ได้
ครับ ครับ เออ <laughs> ฮะฮะ ฮะ ครับ
อันเนี้ยไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเผลอ
ครับ
ตั้งทิ้งเอาไว้แล้วให้นกแบบเดี๋ยวมาคอเนี่ยแค่นี้
อืม มันแท้เล่นแน่นอนอืมใช่
กระจอกมากมันยกกระดกกระดกเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เก็บให้มิดชิดแต่ถ้าไปใช้แบบปริมาณที่ผสมพ่นอ่ะผมบอกเลยว่าสบายบือความปลอดภัยมันสูงมากพอที่จะไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองอย่างที่มันขี้โม้ไว้เนี่ยแหละ
เออแน่นอน ครับอ่า
แล้วก็ถัดมาก็คือแน่นอนว่าถ้ามันเข้าตาหรือระคายเคืองจริงๆเนี่ยมันเป็นเซนส์ของพวกเราที่เป็นพ่อเป็นแม่สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยที่เราต้องคอยสังเกตว่าเฮ้ย
ครับ มันเริ่มอาการแปลกๆนะ
มันดูแบบมันมีการบวมไหมมันดูจมูกแดงหายใจผิดปกติอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมว่าปรึกษาแพทย์มันเหมือนกันถ้าเราเคยใช้เครื่องสำอางอะไรก็ตามอ่ะเขาจะเขียนไว้เนาะว่าแบบว่าถ้า
ฮะ ฮะ
ใช้แล้วเกิดมีการระคายเคืองให้ปรึกษาแพทย์
ฮะ ครับ
เสมอเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราสงสัยก็อาจจะ
อืม
ปรึกษาสัตวแพทย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้แล้วก็จะได้คุยกันรู้เรื่องว่าเฮ้ยเราอาจจะมีการ
อืม ครับ ครับ
test หรือลอง try ดูว่าจริงๆมันเป็นการแพ้เพราะว่านกเราแพ้จริงๆสัตว์เลี้ยงเราแพ้จริงๆหรือจริงๆไม่ใช่อาจจะเป็นเรื่องอื่น
ครับ ครับ พ่นพ่นคนที่บ้านเราก่อนฟิตฟิตว่าแพ้ไหมถ้าไม่แพ้ไปพ่นนกต่อได้เออรู้กัน
ลองกับใครก่อน <laughs> ไม่ใช่นะครับก็อีกอันนึงอันนี้ต้องเตือนเป็นข้อควรระวังเลย
ครับ
มันเนี่ยเป็นพิษกับสัตว์น้ำ
เป็นพิษกับสัตว์น้ำ
ไม่ใช่เห็นปลาป่วยผสมลงปลาตายนะ
เออใส่เลย เออ
อันนี้เรื่องเดียวเลยที่มันเป็นปัญหาคือมันเป็นพิษกับสัตว์น้ำ
ฮะ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีปลามีอะไรอย่าไปบ้าจี้อุตริไปฆ่าเชื้อให้ปลานะครับ
ครับ เออ
ไอปลานี่มันถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่มัน วิเศษวิโสอย่าไป
ฮะ ผมเห็นมาแล้ว เดียง
ตายไหม
<laughs> กูลองตัวนี้เลยมึงใส่คู่2 ชั่วโมงตาย
ปึ้ง ตายอย่าไปลองครับเพราะฉะนั้นมันรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นพิษกับสัตว์น้ำอันเนี้ยไม่
ฮะ
work นะครับแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมนะครับว่า
ครับ
ทุกอย่างในโลกใบนี้ล้วนแต่มีคุณอนันต์แล้วก็มีโทษมหันต์เสมอ
ครับ อืม
ดังนั้นถ้าใช้ให้ถูกมันก็จะเป็นคุณกับเราศึกษาหาข้อมูลก่อนใช้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนใช้มันด้วยความระมัดระวังนะครับเราจะได้ควบคุมแล้วก็เด็กๆอยู่กับเราได้อย่างยาวนาน
อืม อ่า
นะครับประมาณนั้น
โอเค ครับยังไงวันนี้ขอบคุณหมอเบงมากๆครับสำหรับความรู้สำหรับ F10 วันนี้นะครับหมอมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับฝากถึงคนทางบ้านหน่อย
ใช่ ได้ ก็ได้ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
F10 เป็นน้ำยาที่ทุกคนใช้ได้ง่ายนะครับแล้วก็ผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆบ้านก็ควรจะมีติดบ้านไว้นั่นแหละมันก็เหมือนกับที่บ้านเรามีเบตาดีนไว้ใส่แผล
ครับ อ่า
ใช่ไหมมีแอลกอฮอล์ไว้เช็ดแผลมีพลาสเตอร์ยาไว้แปะ
ครับ ครับ
เหมือนกันตัวนี้พวกเราเหมือนหมอที่บ้านมีผลต่อการรักษาสัตว์มากกว่า
ครับ
50-60% เลยด้วยซ้ำพวกผมเป็นคนแค่วินิจฉัยถ้าเราสามารถดูแลเบื้องต้นได้ก่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็สามารถที่จะควบคุม
ครับ ครับ
ทุกอย่างให้มันอยู่ในมือของเราได้
ครับ
ส่วนของโรงพยาบาลเองก็จะทำหน้าที่ของโรงพยาบาลอย่างเต็มความสามารถในเรื่องของการควบคุมของเชื้อ
ครับ
เรื่องของไฮยีนสุขลักษณะต่างๆต้องบอกว่าที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยจริงๆเราไม่ได้มาขาย
อืม
แต่เป็นสิ่งที่เราใช้อยู่จริงๆในโรงพยาบาล
ครับ
เนี่ยอย่างเช่นสูตรเนี้ยก็จะเป็นสูตร F919 ไม่ใช่ 10 แล้วว่ะ
ครับเออ 919 เออ
เหนือเราข่ม F919 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการทำความสะอาดตัวที่เป็นแบบพวกไบโอฟิล์มหนักๆบางทีเราขัดไม่ไหวหรืออะไรเงี้ยเราก็จะใช้ตัวนี้ในการจัดการเพราะนั้นมันก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมแบบบางทีแบบกรงอะซอกหลืบต่างๆอะเอาจริงๆกรงสแตนเลสใบใหญ่ๆพี่จะนั่งขัดทุกซอกทุกหลืบไหวไหมแม่บ้านน่าจะด่า
ครับ ครับ อืม ด่าแน่นอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็จะต้องหาตัวช่วยที่เราจะสามารถฆ่าเชื้อได้แล้วเรา
ครับ ครับ
ก็โอ้ยหนัก
หนักนะ
แล้วเราก็จะช่วยทำให้เด็กๆทุกตัวได้รับความมั่นใจว่าเราเนี่ยทำความสะอาด
ครับ
กรงเลี้ยงทุกอย่างอย่างเต็มความสามารถที่สุด ถ้าใครได้ซื้อจะรู้เลยว่าราคามันไม่เบา
แพง
พูดตรงๆก็คือยอมรับเลยว่าจริงๆถ้าเทียบกับความคุ้มค่าแพงถูกมันต้องมาดูที่ความคุ้มถูกไหมแต่ถ้าพูดถึงราคาต่อขวดหนึ่ง
แพง อืม อัตราส่วน
ก็พันกว่าบาทแล้วใช่ป่ะอย่างเงี้ยก็200
ใช่ครับ
ซีซีพันกว่าบาทเงี้ยคือถือว่าก็แพงระดับหนึ่งถ้าเรามองปริมาณแต่ถ้าเราดูการผสมแล้วเราถือว่าเราได้น้ำยาฆ่าเชื้อจำนวนมากถูกไหมปัจจุบันเนี่ยเราเอง
ครับ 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 ครับ
F10 ก็สนับสนุนไม่ใช่สนับสนุนเช่นคำว่า F10 เองก็มีผลิตภัณฑ์
ฮะ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเตรียมตัวผ่าตัดด้วย
ครับ
ชื่อมันคือ Skin Prep Solution เลยก็คือเตรียมตัวผิวหนังก่อนการผ่าตัดเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในขบวนการของการผ่าตัดเด็กๆทุกตัวเนี่ยเราเองก็มีตัวนี้ครับ
ฮะ ครับ
F10 ตัว Skin Prep เนี่ยในการที่จะนำมาใช้ในเรื่องของการเตรียมการผ่าตัดซึ่งจะมั่นใจได้ว่าทุกกระบวนการศัลยกรรมของเราเนี่ยให้ความสำคัญกับความสะอาดมากๆเลย
ครับ ครบจบในขั้นตอนเดียว
ใช่ทั้งฆ่าเชื้อห้อง
ครับ
ระบบห้องคลีนรูมของเราที่ห้องสะอาดที่เราพยายามทำให้เกิดความสะอาดตรงนั้นนะครับรวมถึงการคัดกรองคัดแยกระบบโฟลว์การเข้าห้องผ่าตัดหลายๆคนถ้าดูติดตามทางเพจเราก็จะเห็นว่า
ครับ
ห้องผ่าตัดเราเองก็พยายามจะแยกสัดส่วนอย่างชัดเจนแล้วก็มีการแยกห้องผ่าตัดของสัตว์พิเศษออกจากสุนัขแมวด้วยซ้ำ
ครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อครอสมาหรือว่ากลิ่นอะไรต่างๆที่อาจจะทำให้สัตว์เลี้ยงเครียด
ครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณหมอเบนมากๆที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ F10 ในวันนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับผมที่ ME AND PARROTS นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับหมอสวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ